ดูไม้ลำของเราวันนี้นะคะ อันนี้ขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นไป ถึง สอง นิ้วเศษๆนะคะ รวมๆแล้ว สี่สิบเอ็ด ลำพอดีค่ะ อ่า ลำนี้ลำที่ สี่สิบสอง กับหนุ่มต่อ สี่สิบสอง อ่ะ สี่ สี่สิบสาม อันนี้ค่ะ ได้เป้าแล้วหยุด อ่า ลากที่เหลือออกมาค่ะ นี่คือป่าไผ่ที่เราไปตัด ป่าไผ่แต่เห็นแต่กล้วยกับ ต้นสักนะคะ มองไม่เห็นไผ่เลย ได้เป้าแล้วเหนื่อยมาทั้งวัน เห็นว่าเลขสี่ น้อยๆ แต่ก็เหนื่อยอยู่นะ กว่าจะรวบรวมมาได้ในไซส์ประมาณนี้ วันนี้เริ่มตัดสายไปหน่อย นำโดยหัวหน้าสัน อย่างนี้หน่อย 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 เออคือตายห่า
เหียแตก เหียแตกเหียแตนแล้ว
หนุ่มต่อ เหียแตกเหียแตนเลยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้มีรางวัลให้ พร้อมสังสรรค์เล็กๆน้อยๆ อันนี้ไม้ลำขนาดเล็ก
ไปรุ่นนี้มันเริ่มมันแห้ง มันบ่ได้ขายจักเที่ย
แมนค่ะ หนูตัดไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้รอบที่สอง แมนค่ะ อันนี้มาคัดเอาอีกเที่ยนึง ไอเหลือตัวนี้ แต่ว่าฝั่งนี้เอามาจากสวนตาดม ยี่สิบกว่าลำ แต่ของฝั่งนี้มีประมาณสามสิบลำ ลำใหญ่ๆอ่ะ โอ้ หนุ่มต่อเราก็ไม่ยอมแพ้ หนุ่ม เอ้ย หนุ่มออดก็ไม่ยอมแพ้หนุ่มต่อนะคะ
ว้า เบิดยังวะ
มันกลัวไม่ได้ของรางวัล ยังไม่ถึงปีใหม่จะให้ของรางวัลไว้ก่อน ยั่ว ยั่วมันไว้ก่อน เอาไปใส่สี่สิบสองเลย สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ เฮ้ย เดี๋ยวเอาลำหนึ่งดีกว่าต่อ ลำ ลำเล็กเอาไว้ทางนี้ อีกลำใหญ่ไว้ทางนี้ ลำสี่ สี่สาม สี่สิบสี่ ลำนี้ พี่ พี่ไปทางนี้ เป็นกองกองขวามือสี่สิบสี่นะคะช่วยจำ สี่สิบสี่ หนุ่มออดหนุ่มต่อมันไม่ยอมแพ้กันนะคะมันบ้าพลังพอๆกัน
โอ้สมัยแล้ว เออเออเออ
เอาหัวหน้าพักก่อนได้อนุญาต
ติ๊กน้ำ เดี๋ยวติ๊กน้ำนะ
เอาออกมาบนละบ่ ฮันเดล้ำนี่ตัดแล้วเดี๋ยวพี่ดึงมาแน่น่ะนะพี่เอียงเอียงอยู่นะพี่ ฮันน่ะ นิงตัดแล้ว นิงเป็นคนตัดเอง เดี๋ยวเหลืออีกอีกงานนึง หุ่นเอาออกมาลีพี่ ขนาดนิงตัดไปแล้วแก้ดีสวยจน <laughs> นิงตัดเองนะคะเนี่ย อ่าช่วยกันมาสามลำเอ้ยสามคนต่อหนึ่งลำ เหลืออีกลำหนึ่งเป็นสี่เอามาใส่กองนี้เป็นสี่สิบห้าเลย มาใส่กองนี้เป็นสี่สิบห้าเลย เอามานั่งพักผ่อนรอรถมารับนะคะ ไม้แก่ๆทั้งนั้นสีอาจจะไม่สดไม่สวยนะคะ ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่นะคะ ไผ่ยอดนิยม ของเรามาตลอด จะมียอดสั่งซื้อตลอดโดยภายใต้ชื่อสายพันธุ์นี้ จะสั่งแต่สายพันธุ์นี้นะคะ ภาคอีสานเรานิยมทำเป็นทำกระท่อมไม้ไผ่นะคะ ส่วนตัวนี้คานอันนี้ใหญ่ๆใช้ทำคานค่ะ พอรู้บ้างแค่นี้เรื่องกระท่อมนะคะ วันนี้เราเห็นเราเงียบทั้งวันเราอยู่กับสิ่งนี้กันค่ะ มันมีคนแอบหัวเราะเรานะคะที่เราคุยกัน เดี๋ยวเราประจานมัน เดี๋ยวมันเดี๋ยวเราจับมันประจาน นี่ไงสารรูปมันตอนทำงานเสร็จแล้ว <laughs> มันไม่หล่อเหมือนหัวหน้าหรอก <laughs> ดูมันทำงานพร้อมจนเกงมันขยุ่มจะหลุดออกแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปไปรับเสื้อลายสก๊อตของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวงานลอยกระทงผ่อนคลายรีเล็ก
หาเสา
แล้วแต่ มีปัญญาหาได้ก็หาเอา สำหรับสาวเอาเชิญทางนี้ค่ะสี่สิบห้า อันนี้โสดนะคะเนี่ย
ได้ทั้งเบิดจังไง
สี่สิบห้าฝั่งเนี้ยสี่สิบห้า อ๋อไอไอ ต่อนับสิละเนี่ย นับสิ
เบิดหลายพุ่นอยู่ รวมทั้งเบิดหอ
เอายืนยืนเรียงกันสักสามคนหน่อย เอาโชว์ตัวหน่อย นี่ตรงนี้เอาเอาใกล้ๆไม้ใหญ่นี่ อ่าสุดท้ายก่อนจบ คลิปนะคะตามเคยนั่นก็คือการ ปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปเดี๋ยวตั้ง ตั้ง ตั้งหน้าจอก่อนก่อนจบคลิปของช่องนี้ก่อนนะคะ โอเคสนใจไม้ลำติดต่อเราได้นะคะไม้ลำ เอ่อเลี้ยงสร้างไพรบุรีรัมย์บีแบมบูนะคะเก๊กเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่ตั้งกล้องตอนนี้เป็นวิดีโออยู่ เอ่อ ติดตามเบอร์โทรตามรายละเอียดแนบช่องของเรานะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ